กาแฟถือเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่มาพร้อมกับรสชาติขมแต่กลมกล่อม และอร่อยนุ่มนวลในแบบที่หาไม่ได้ในรสชาติของเครื่องดื่มชนิดอื่นๆค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเครื่องดื่มชนิดนี้ให้ประโยชน์อะไรบ้าง เริ่มต้นเลยตื่นตัว คุณสมบัติข้อนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันของคนรักกาแฟอยู่แล้วค่ะ ว่าพอเวลาดื่มเข้าไปจะทำให้รู้สึกสดชื่นตื่นตัว เพราะในกาแฟมีสารกระตุ้นที่ชื่อคาเฟอีน จะช่วยปรับปรุงการทำงานของสมองในด้านต่างๆ รวมถึงไปกระตุ้นความจำและอารมณ์ให้ตื่นตัวอยู่เสมอด้วย สอง เป็นตัวช่วยที่ดีในการลดน้ำหนัก การศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าคาเฟอีนสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ร้อยละสามถึงร้อยละสิบเอ็ด นอกจากนั้นกาแฟดำก็ประกอบไปด้วยแมกนีเซียมและโพแทสเซียมที่จะไปช่วยลดความอยากอาหารและของหวานลงได้ค่ะ ป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลว ผลการศึกษาหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสอง มีข้อสรุปออกมาว่าการดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะ หรือการบริโภคประมาณ แปด ออนซ์ สอง มื้อต่อวัน จะช่วยป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลวได้ นอกจากนั้นก็ยังมีการทดลองที่สรุปได้ว่าผู้หญิงที่ดื่มกาแฟอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว จะมีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง และโรคหลอดเลือดหัวใจตีบลงค่ะ สี่ ปกป้องคุณจากโรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์นี้เป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทที่เราจะพบบ่อยที่สุด แล้วก็จะเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะสมองเสื่อม ซึ่งภาวะนี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี และไม่มีวิธีรักษาให้หายขาด ดังนั้นควรต้องหาวิธีการในการป้องกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายหรือการดื่มกาแฟงานวิจัยหลายชิ้นทีเดียวที่แสดงให้เราเห็นว่าคนที่ดื่มกาแฟนั้นลดความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ได้ถึงร้อยละหกสิบห้า ห้า ลดความเสี่ยงของมะเร็งตับ นักวิจัยชาวอิตาลีพบว่าการบริโภคกาแฟช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งตับได้ประมาณร้อยละสี่สิบ นอกจากนี้ก็ยังมีงานวิจัยในปี สองพันสิบเก้า ที่สรุปได้ว่าการดื่มกาแฟอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งตับลงได้ค่ะ หก ป้องกันโรคพาร์กินสัน การศึกษาต่างๆแสดงให้เราเห็นนะคะว่าคาเฟอีนนั้นช่วยป้องกันโรคพาร์กินสันได้ ผู้ชายที่ดื่มกาแฟมากกว่า สี่ แก้วต่อวัน อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพาร์กินสันต่ำกว่าคนที่ไม่ดื่มกาแฟถึง ห้า เท่า นอกจากนี้การศึกษาในปี สองพันสิบสอง ก็ยังระบุด้วยค่ะ ว่าคาเฟอีนในกาแฟนั้นอาจจะไปช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวในผู้ป่วยพาร์กินสันได้ แม้ว่ากาแฟจะมีประโยชน์แต่ก็ไม่ใช่กับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่มี สิบเอ็ด โรคดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคนอนไม่หลับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน มีส่วนทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัว เพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับเรื้อรัง หรือเป็นโรคนอนไม่หลับอยู่แล้วแต่เดิมเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มจะดีที่สุด โดยเฉพาะในช่วงเวลาบ่ายสองเป็นต้นไป สอง โรคความดันโลหิตสูง เนื่องจากกาแฟจะมีทั้งคาเฟอีนและสารในกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้จะมีฤทธิ์ในการเพิ่มการทำงานของหัวใจ จึงทำให้หลอดเลือดเกิดการหดตัว ส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่แนะนำให้ดื่มในกลุ่มผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้ สาม โรคต้อหิน เนื่องจากคาเฟอีนมีผลต่อการทำให้ความดันที่ตาสูงขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคต้อหิน จึงควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ รวมทั้งเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน เพื่อไม่ให้อาการของโรคต้อหินแย่ลงนั่นเอง สี่ โรคกระดูกพรุน คาเฟอีนเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นกาแฟจึงมีโอกาสทำให้ผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนมีอาการที่รุนแรงมากขึ้นได้ ห้า โรคไขมันในเลือดสูง ในกาแฟมีสารที่อยู่ในกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งสารนี้มีผลต่อการทำให้คอเลสเตอรอลโดยรวมและไตรกลีเซอไรด์เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง จึงควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ เพราะฤทธิ์กาแฟอาจทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับไขมันในเลือดได้ดีพอสมควร หก โรคกระเพาะอาหารอาการรุนแรง ไม่ควรจะดื่มกาแฟเลยค่ะ เพราะงานวิจัยค้นพบว่ากาแฟมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการปวดท้อง และทำให้อาการจากโรคทางเดินอาหารมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เจ็ด โรคเบาหวาน เนื่องจากกาแฟมีฤทธิ์ไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แนะนำให้ดื่มในกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวาน โดยเฉพาะโรคเบาหวานชนิดที่ไม่สามารถควบคุมได้แต่ในกรณีที่สามารถควบคุมน้ำตาลได้ แพทย์ก็จะอนุญาตให้ดื่มกาแฟที่ไม่เติมน้ำตาล นม หรือครีม และควรจะดื่มในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ แปด ลำไส้แปรปรวน แนะนำให้หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ เพราะเครื่องดื่มชนิดนี้มีโอกาสจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการปวดท้องหรือท้องเสียตามมาได้ เก้า ภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง เนื่องจากกาแฟจะไปลดการดูดซึมวิตามิน บี หนึ่ง แล้วไปกระตุ้นให้เกิดการขับวิตามิน บี หนึ่ง ออกทางปัสสาวะ จึงส่งผลทำให้วิตามิน บี หนึ่ง ในเลือดมีปริมาณที่ลดลง เสี่ยงต่อการทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือด ระบบประสาท สมอง และหัวใจ สิบ ภาวะวัยทอง ในกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ที่อยู่ในภาวะวัยทองก็แนะนำให้งดดื่มกาแฟ จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายมากทีเดียวนะคะ เนื่องจากกาแฟมีฤทธิ์ไปกระตุ้นความดันโลหิต และอาจจะไปกระตุ้นการเกิดไขมันเลว พร้อมกันนี้ก็ยังขับแคลเซียมออกจากร่างกายอีกด้วย สิบเอ็ด ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ควรต้องงดกาแฟเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะกาแฟเป็นตัวการที่จะไปดึงแคลเซียมออกจากร่างกายของคุณแม่ แล้วแน่นอนล่ะจะส่งผลต่อทารกในครรภ์ที่เขามีความต้องการแคลเซียมเพื่อสร้างกระดูกได้ อีกทั้งกาแฟก็ยังมีฤทธิ์ทำให้ทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวที่ต่ำกว่าเกณฑ์อีกด้วย และเสี่ยงทำให้คลอดก่อนกำหนดได้เช่นเดียวกัน รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ